แสงอรุณแห่งดวงใจ ประพันธ์โดย อัคนี ตอนที่เก้า บรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพ แตะแต้มด้วยแสงสี คับคั่งไปด้วยนักท่องราตรี หลากเพศหลายวัยหลั่งไหลมา เพื่อเสพความสุขจอมปลอมไม่เว้นแม้แต่มานพ หลังจากพบสตรีโดยบังเอิญที่ร้านอาหาร ในสมองเขาก็มีแต่จะคิดวนเวียนไม่รู้จบ จนกระทั่งต้องมาสงบใจที่นี่ ค็อกเทลเลาส์ในโรงแรมระดับห้าดาวกลางเมือง ที่นี่รับเฉพาะแขกระดับ วี ไอ พี ราคาค่าเครื่องดื่มแพงชนิดมากกว่าเงินเดือนพนักงานกินเงินเดือนบางคน ร่างสูงเดินผ่านเหล่าบริกรที่โค้งคำนับให้รายทางอย่างไม่แยแสนัก เขามาคนเดียว ไม่นึกอยากโทรหาเพื่อนฝูงให้ออกมาร่วมสังสรรค์ดังเช่นเคยชอบทำ และดีมากที่ที่นี่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เลือกหลากหลายชนิด คืนนี้เขาอยากเมา อยากใช้เหล้าย้อมใจสับสนตัวเองให้สงบลงบ้าง จะรับอะไรดีครับ บริกรถามเมื่อเขาทอดตัวนั่งลงบนโซฟาด้านในสุดของร้าน บรั่นดี เสียงตอบอ่อนเหนื่อย อ้อ เดี๋ยวก่อน เสียงเรียกรั้งบริกรหนุ่มให้หันกลับมามองแขกอีกครั้ง เอามาทั้งขวดเลยแล้วกัน แล้วนี่ สั่งพลางหยิบธนบัตรใบละห้าร้อยบาทยื่นส่งให้ ฝ่ายนั้นตาวาว โค้งคำนับก่อนคว้าหมาบอย่างกับกลัวว่าคนให้จะเปลี่ยนใจ ถ้าไม่เรียกอีกไม่ต้องกวนนะ แขกจอมทุ่มกำชับ ครับ ทิปหนักราคาห้าร้อยบาท เนรมิตมุมสงบให้มานพได้อย่างใจ เขาเอนตัวพิงพนัก หลับตาลง แต่ในสมองกลับเห็นภาพหญิงสาวกับชายหนุ่มคู่หนึ่ง นั่งรับประทานอาหารกันอย่างสนิทสนม ท่าทางไม่ผิดจากคู่รักในช่วงเวลาหวานชื่น ใครกันที่มากับสตรี ชายหนุ่มครุ่นคิด สำหรับสตรีอาจจะเดายากว่ารู้สึกอย่างไร แต่สำหรับฝ่ายชาย ที่ท่าคอยเอาอกเอาใจสตรีอยู่ตลอดเวลา ตีความได้อย่างเดียวว่า ชายหนุ่มคิดกับสตรีอย่างไร ยิ่งคิด ใจมานพก็ยิ่งรู้สึกไม่ต่างจากถูกเผา เขาหยัดตัวขึ้นนั่งตรง คว้าแก้วใสก้านยาวที่บริกรเตรียมไว้ให้ ยกขึ้นกรอกน้ำสีเหลืองอ่อนทีเดียวหมด มือใหญ่กำก้านแก้วแน่นแทบจะแตกคามือ เพิ่งรู้ว่าความรู้สึกเสียดายมันเป็นอย่างนี้ นับจากวันที่เขาเดินทางไปต่างประเทศ ภาพของสตรีที่สดใสอ่อนหวานก็ดูจะเลือนรางลงไป และถูกแทนที่ด้วยหญิงตาบอด เดินสเปะสปะจนน่าเบื่อน่ารำคาญ ตามจินตนาการของเขา แต่แล้ว วันนี้ภาพที่เห็นกลับเป็นสตรีในชุดเดรสสีชมพู ควงคู่มากับชายหนุ่มท่าทางภูมิฐาน กิริยาท่าทางพอเหมาะพอดี อย่างที่ทำให้ใครหลายคนอิจฉา ชายหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นได้ไม่ยาก แทบไม่มีทีท่าของคนพิการทางสายตาปรากฏให้เห็น วินาทีนั้นเองที่เห็นสตรี มันทำให้เขารู้สึก เพียงพิษพัก ยากนักจักหักจิต ให้หวนคิด คำนึงถึงความหลัง เพียงได้พิษ หทัยรู้ว่าคงยัง ติดตรึงฝังกับครั้งเก่า เคล้าคลอเคลีย อุ๊ย เสียงอุทานดังขึ้น ดึงให้มานพหลุดจากห้วงความคิด เงยหน้าจากแก้วเหล้า รู้สึกเปียกชื้นตั้งแต่ช่วงไหล่ลงมาถึงแผ่นอก ดวงตายาวรีมองเสื้อสูทที่เพิ่งถูกราดด้วยแอลกอฮอล์แล้ว เหลือบมองเจ้าของเสียงอุทานในชั้นเริ่มต้น เห็นหญิงสาวหุ่นผอมเพรียวตามสมัยนิยม ในชุดสีแดงเพลิง ท่ายืนไม่ค่อยมั่นคงนัก ซึ่งก็คงเป็นผลจากฤทธิ์แอลกอฮอล์อยู่ตรงหน้า ขอโทษค่ะ ดิฉันซุ่มซ่ามเอง ดูสิ เสื้อคุณเปียกหมด หล่อนกล่าวขอลุแก่โทษ พลางหยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าถือยื่นเข้ามาใกล้ ดิฉันเช็ดให้นะคะ ไม่เป็นไรครับ คุณเองก็ไม่ได้ตั้งใจนี่ มานพยกมือห้าม ฝ่ายนั้นส่งยิ้มหวานให้เมื่อได้ฟัง ก่อนขอโทษขอโพยอีกหลายคำ แล้วรีบผละไป ผู้หญิงคนเมื่อครู่จากไปแล้ว โดยไม่รู้ตัวว่าได้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาใดกับชายหนุ่มบ้าง คำขอโทษที่เพิ่งได้ฟัง ดึงสมองมานพให้หมุนวน แว่วเสียงหวานที่พูดประโยคเดียวกัน แต่เป็นเมื่อสามปีก่อน ในงานเลี้ยงต้อนรับลูกสาวคนโตของตระกูลพิบูลเกรียงไกร เจ้าของธุรกิจนำเข้าและส่งออกสินค้ารายใหญ่ของประเทศ ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทเกียรตินิยมอันดับสองจากต่างประเทศ มานพจำต้องติดตามบิดามาเพื่อทำความรู้จักคนในวงการธุรกิจ และเป็นการปูทางสำหรับการสืบต่อการบริหารงานจากบิดาในอนาคต ค่ำคืนนั้น ถ้าไม่นับสกุลพิบูลเกรียงไกร เจ้าของงานตัวจริง ซึ่งสวยสะดุดตาไม่น้อย ก็มีแต่แขกรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ไม่ดึงดูดความสนใจเลยสำหรับเขา มานพแยกตัวออกจากงานด้วยอารมณ์สุดเซ็ง ขณะจะก้าวพ้นประตูออกสู่เทอเรส ร่างละหงในชุดราตรียาวที่ยืนหันหลังอยู่ก่อน ก็หันกลับมาทางเขากระทันหัน น้ำส้มจากแก้วใสในมือหล่อนรินรดเสื้อสูทจนเปียกชุ่ม ดวงตายาวรี มองเสื้อแล้วตวัดมองต้นเหตุด้วยแววฉุนเฉียว ตั้งใจต่อว่าให้หนัก ขอโทษค่ะ ดิฉันซุ่มซ่ามเอง เสื้อคุณเปียกหมดเลย เจ้าของเสียงใสบอกพลางกุลีกุจอ หยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าถือยื่นมาเช็ดให้ เจ้าของเสียงนั้น ทำเอามานพยืนแข็งเป็นหิน ปล่อยให้หญิงสาวตรงหน้าเช็ดเสื้อให้แต่โดยดี อารมณ์ฉุนเฉียวเมื่อครู่หายไปหมดสิ้น ดวงตายาวรีของเขาจ้องหล่อนไม่วางตา ไล่มาตั้งแต่ดวงตาสุกใสใต้คิ้วเรียว จมูกโด่งรับกับปากบางหยัก ล้อมดวงหน้าด้วยกรอบผมสีน้ำตาลเข้มที่ตัดสั้นไว้อย่างเก๋ไก๋ หล่อนเงยหน้าขึ้นสบตา เมื่อสังเกตเห็นอาการจังงังของเขา มือที่เช็ดอยู่ลดลง แต่มานพกลับยกมือขึ้นกุมมือน้อยไว้อย่างเผลอไผล โดยไม่ทันนึกถึงมารยาทใดๆ ก่อความไม่พอใจให้หญิงสาวอย่างมาก นี่คุณ เสียงเรียกของหล่อนเข้มข้น พอๆกับแววตา ถึงกระนั้น หล่อนก็ดึงมือออกจากการเกาะกุมอย่างนุ่มนวล เออ ขอโทษครับ เขากลายเป็นคนพูดติดขัดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่เป็นไรค่ะ ขอตัวนะคะ ว่าพลางก้าวผ่านเขาเข้าสู่งานเลี้ยง เป็นการปิดฉากการพบกันที่ง่ายดายที่สุด เดี๋ยวครับ ไม่ทราบคุณชื่ออะไร น้ำเสียงถามของมานพร้อนรน ดังกลัวว่าคนตรงหน้าจะหนีหายไปเสียก่อน คนถูกถามเพียงหันมายิ้มบาง แล้วเดินหายลับปะปนไปกับแขกเรือ ปล่อยให้คนข้างหลังชะเง้อตามด้วยใจกระวนกระวายกึ่งละเมอ มานพเดินกลับเข้ามาในงาน หลังจากตะลึงงานอยู่พักใหญ่ จากนั้นก็ถูกบิดาดึงให้ร่วมวงสนทนาอยู่นาน จนกระทั่งเสียงพิธีกรในงานดังขึ้น เรียกความสนใจของแขกเหรื่อให้สนใจบนเวทีเป็นจุดเดียว แขกผู้มีเกียรติครับ บัดนี้ผมขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังการโซโล่เปียโนเพื่อเป็นของขวัญสำหรับคุณสกุลในค่ำคืนอันแสนพิเศษนี้ ด้วยฝีมือการบรรเลงของน้องสาวสุดที่รักของเธอเอง แสงไฟเลื่อมพรายให้แสงสว่างแก่เวที ก่อนหน้านี้ดับลง เหลือเพียงสปอตไลท์ส่องแกรนด์เปียโนกึ่งกลางเวที พร้อมทั้งเสียงพิธีกรกล่าวขึ้น ขอเชิญคุณสตรีบนเวทีครับ ท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องขึ้น พร้อมเพรียงกัน ร่างสูงเพรียวก้าวขึ้นสู่เวทีในท่วงท่าสง่างามไม่เคอะเขิน ย่อตัวก้มศีรษะลงให้เหล่าผู้ชมอย่างรู้ธรรมเนียม ก่อนนั่งลงและเริ่มบรรเลงเพลงพลิ้วไหว ราวกับปลายนิ้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเครื่องดนตรีคลาสสิก เสียงเพลงหวานลุ่มลึกสะกดใจคนฟังทั้งงาน หากสำหรับมานพ ผู้บรรเลงต่างหาก ที่สะกดใจเขาไว้ไม่ให้วอกแวกไปทางไหน สตรี มานพพึมพำชื่อหล่อนเหมือนอยากท่องไว้ให้ขึ้นใจ หลังจากงานเลี้ยง มานพก็ไม่มีโอกาสพบหญิงสาวที่เขานึกถึงอยู่ทุกวันอีก แต่คำว่าโลกกลมนั้นเห็นจะจริง เมื่อเขาบังเอิญพบหล่อนเข้าในวันหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยที่ตนเรียนอยู่ และยิ่งกว่านั้น เพื่อนสนิทของหล่อนยังเป็นน้องสาวของเพื่อนเขาอีกด้วย มานพไม่รั้งรอที่จะสร้างสัมพันธ์ โดยมีเพื่อนเป็นตัวประสานและแนบแน่นจนกลายเป็นความรัก เมื่อเขาเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่อยู่เคียงข้างกาย ยามหล่อนเสียใจจากการสูญเสียบิดามารดาที่จากไปเพราะอุบัติเหตุเครื่องบินตก หลายปีที่ผ่าน สตรีคือผู้หญิงเพียงคนเดียวข้างกายและข้างใจ หากแล้วชะตากลับเล่นตลกด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์นั่น มือใหญ่ยกแก้วใสกรอกแอลกอฮอล์ไม่รู้แก้วที่เท่าไหร่ จนเริ่มรู้สึกตึงที่ใบหน้า เขายกมือใหญ่อีกข้างขึ้นลูบหน้า คล้ายจะไล่อาการเหล่านั้นออกไป เพราะความตึงเครียดหรืออย่างไรไม่ทราบ มานพรู้สึกว่าตัวเองเมาเร็วกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา นพคะ เราเลิกกันเถอะ เสียงของสตรีดังขึ้นเตือนความจำ คำพูดอันแสดงถึงความเด็ดเดี่ยวของเจ้าตัว หนักแน่นตอกย้ำ แม้แฝงด้วยความเจ็บร้าว เขาไม่รั้งรอเดินออกจากชีวิตหล่อน ไม่เคยรู้สึกผิด ไม่เคยมีหล่อนอยู่ในหัวใจอีก ใช้ชีวิตเริงร่าอยู่ณแดนไกล จนกลับสู่แผ่นดินแม่อีกครั้ง ชั่วเสี้ยววินาทีเดียวยามเห็นใบหน้างามขณะแย้มยิ้ม พูดคุยกับชายหนุ่มหน้าตาคมคายที่เขาไม่เคยรู้จัก เสมือนมีแส้สักร้อยสาย ฟาดกระหน่ำลงกลางใจ สตรียังคงความน่ามอง สวยสง่าจนเขาเข้าใจผิด คิดว่าดวงตาหล่อนกลับคืนเป็นปกติแล้ว นี่น่ะหรือคนตาบอด เขาเคยคิดว่าสตรีจะไม่เหลือคราบคุณหนูสวยสง่าให้เห็นอีกต่อไปหลังจากนั้น ทว่าที่เคยนึกคิดนั้นกลับผิดหมด สตรียังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง พลาดไปเสียแล้ว วินาทีที่คิดได้ถึงความผิดพลาด หัวใจมานพตะโกนบอก เขายังรักสตรี ยิ่งกว่าคือเขาทนไม่ได้ หากต้องสูญเสียหล่อนให้คู่แข่งอันน่ากลัวอย่างผู้ชายคนนั้น มานพเฝ้าบอกตัวเอง วันนั้นเขาเต็มใจที่จะเดินจากมา แต่วันนี้เขาจะคว้าสตรีกลับคืน หากสนใจดาวน์โหลด E-book เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนี sTime ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ